ซาร่าเดอะพ็อปพบกับซาร่าพบกับอสังหาพรีเมียมค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่แกนบางกอกบุรวาดรามอินทราเสรีไทยค่ะ ซึ่งโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ เข้าออกได้สะดวกสบายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเสรีไทยหรือถนนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกค่ะ ในส่วนของการนี้นะคะ ออกแบบสไตล์อิตาลีค่ะ และวันนี้นะคะ บ้านหลังที่ซาร่าจะพามาชมนะคะ สุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ที่เป็นไทป์ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ มีเนื้อที่นะคะ 121.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ 1,000 ตารางเมตรค่ะ ส่วนฟังก์ชันนะคะ การออกแบบบ้านนะคะ 5 ห้องนอนนะคะ 6 ห้องน้ำ 4 ห้องรับแขก 2 ห้องครัวค่ะ และ 2 ห้องนอนแม่บ้านนะคะ ในส่วนที่จอดรถก็มากพอค่ะ จอดได้ถึง 4 คันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ ต้องถูกใจคุณผู้ชมมากๆค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ท่านเจ้าของบ้านนะคะ ออกแบบตกแต่งมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานแบบล้ำสมัยพร้อมเทคโนโลยีที่สุดยอดไปเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบ้านกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะในส่วนของตัวบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถนี่สามารถจอดได้ถึง 4 คันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ในตัวบ้านนะคะ ตกแต่งสไตล์แบบเวนิสนะคะ ห้องแรกที่เราจะพาเข้าไปชมนะคะ เป็นห้องรับแขกค่ะ การตกแต่งแบบหรูหราเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ให้ความโล่งโปร่งสบายมากๆนะคะ เหมาะที่จะรับแขกได้ 8-10 ท่านเลยทีเดียวนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ค่ะในส่วนห้องถัดไปนะคะ ก็เป็นห้องรับแขกที่2ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะ เราจะมีตู้ปลาทะเลนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยมาจากทะเลจริงๆนะคะ เราต้องทำอุณหภูมิให้เป็นแบบทะเลจริงๆค่ะ น้องเขาถึงจะอยู่ได้นะคะ ค่ะ เราจะเห็นได้จาก บรรยากาศนะคะ ถ้าเรานั่งดูนั่งชมเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราอยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆนะคะ ให้ความงดงามแล้วก็ สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ นะคะ ส่วนห้องถัดไปค่ะ ก็จะเป็นห้องรับแขกเช่นกันนะคะ เป็นห้องรับแขกที่3ค่ะ การตกแต่งแบบสไตล์คลาสสิกนะคะ เราสามารถนั่งฟังเพลงอ่านหนังสือนั่งเล่นได้นะคะ ในห้องนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนด้านล่างนะคะ ดูไม่เล็กเลยทีเดียวเชียวนะคะนี่ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ตู้เก็บเสื้อผ้าบิวอินนะคะ เรามาดูระบบแผงไฟอัตโนมัติกันเถอะค่ะ ในส่วนนี้สามารถปรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชนเลียนะคะ หรือผ้าม่านหรือไฟนะคะ สามารถตั้งปรับได้เองอัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากเปิดไฟเปิดม่านตั้งเวลาได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ด้านล่างนะคะ การตกแต่งแบบสวยหรูนะคะ แล้วก็กระจกอัจฉริยะนะคะ เวลาเราเข้าห้องน้ำจะสามารถเปิดเพลงฟังเปิดหนังดูได้เลยนะคะ ในส่วนของสุขภัณฑ์เองนะคะ ก็เป็น automatic ค่ะ ให้ความสุขในเวลาเราเข้าห้องน้ำเลยทีเดียวค่ะ ห้องถัดไปนะคะ ส่วนนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ตกแต่ง built-in มาเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของโต๊ะหินอ่อนนะคะ สังเกตได้นะคะ จะมีไฟเรืองแสงนะคะ เวลาทานอาหารนะคะ ให้รู้สึก feel ที่แบบอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ในส่วนนี้เป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเครื่องชงกาแฟให้ด้วยนะคะ ห้องที่ต่อเติมเพิ่มมานะคะ ในส่วนนี้เป็นห้องนั่งเล่น ห้องทานอาหาร ห้องจิบกาแฟเล็กๆนะคะ ในมุมที่เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เราจะเห็นวิวแบบต้นไม้ธรรมชาติที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของห้องครัวนี้นะคะ เครื่องที่ built-in มาก็จะมีทั้ง ตู้อบขนมนะคะ แล้วก็ตู้อบต่างๆนะคะ ให้ไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น2กันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมห้องนอนที่2กันก่อนนะคะ บรรยากาศในห้องนอนนะคะ ก็ให้ความอบอุ่นนะคะ โล่งโปร่งสบายค่ะ ในส่วนของผ้าม่านนะคะ เป็นระบบ Automatic Control เช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ห้องนี้ก็จะมีกระจกอัจฉริยะเหมือนกันนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะฟังเพลงหรือดูหนังนะคะ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะในห้องนี้ สามารถจะทำเป็นห้องนอนเพิ่มอีกห้องหนึ่งก็ได้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ ที่ให้มาพร้อมนะคะ ต่อเติมค่ะหลังบ้านนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ หลังคานี่ ทำให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ต่อเติมเพื่อกันน้ำรั่วน้ำซึมนะคะ ในห้องนี้ก็เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ จะทำเป็นห้องฟิตเนสหรือว่าห้องเล่นเกมก็ได้ค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ สามารถเปิดไป อีกห้องถัดไปได้เลยนะคะ เป็นห้องที่เชื่อมต่อกันนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องพิเศษค่ะ ไว้สำหรับให้ลูกๆหลานๆนะคะ ได้มานั่งเล่นกันนะคะ เป็นห้องสำหรับเด็กๆเลย ค่ะ ไปดูในส่วนของห้องถัดไปค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งนะคะ ในส่วนชั้นบนนะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวนะคะของครอบครัวเลยทีเดียว ห้องถัดไปค่ะ Master Bedroom นะคะ ห้องนี้ถือเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ระบบภายในนะคะ เปิดปิดม่านอัตโนมัตินะคะ ท่านเจ้าของบ้านก็ได้วางระบบ เป็น automatic ไว้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของห้องถัดไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ Walk-in Closet ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์นะคะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีกระจกอัจฉริยะที่ใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ เครื่องสุขภัณฑ์ automatic ค่ะ แยกในส่วนของ โซนแห้งและโซนเปียกนะคะ นี่ค่ะระบบ control นะคะ automatic นะคะ ไม่ว่าจะตั้งเวลาเปิดปิดม่านนะคะ หรือปิดไฟนะคะ ควบคุมได้เลยค่ะ ใช้งานง่าย สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ
โครงการนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์นะคะสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สนามเด็กเล่น ซาวน่า รวมถึงสวนสไตล์อิตาลีด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ บนที่ดิน 121 ตารางวา เนื้อที่ใช้สอย 1,000 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะคะ 4 ห้องรับแขก 2 ห้องครัว สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันเลยทีเดียวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สนนราคาเพียง 62 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ หากสนใจติดต่อซาร่าและทีมงานได้ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ และบ้านสวยๆจากทีมงานของเรากันนะคะ